ยี่สิบแปด กรกฎาคม มหาสมัย พสกไทย เทิดองค์พระทรงศรี ร่มฉัตรทองบดินทร์ปิ่นธาตรี คุ้มชีวีไพร่ฟ้าประชาชน เอกฉัตรภูมินทร์ปิ่นประเทศ พระปกเกศเกื้อไทยในทุกหน ทรงครองไทยครองธรรมนำสากล น้อมกมลถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางละไมเจริญโสภา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง พร้อมด้วยคณะกรรมการ สมาชิก และเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัดตรัง